พี่กัน
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
อุ้ยเอ้าโอ้โหสุดท้ายก็ขึ้นมาได้นะครับ เอาขึ้น
ออกข้างนะ
ระวังระวังระวัง
หลายนะไปนะครับตอนพี่หลายไปแล้วแต่ตอนพี่หลายไปแล้วสงสัยจะชอบพี่หลายครับดูวนกันตลอดเลยครับ
แหลนมาน้ำบัดนี้
สวัสดีครับผมพบกับผมใน ช่องบุญหลายมาแววนะครับผมวันนี้ จะไปดูทองเพชรนะครับผมเพชรทองทองเพชร นะครับ เล่นน้ำกันนะครับไป
เมียเดินไปแล้ว
ตัวแม่วะครับ โอ้ นี่ฮะบรรยากาศรอบๆอย่างสวยเลยฮะ
ผมสิไปเล่นน้ำ
ฝนตกบ่
สิไปเล่นน้ำเพราะฝนจะตก
เสียงฝนแล้วครับเสียงฝนครับ
ผมบ่แห้งดอกตัว
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับนี่ สวัสดีครับคุณขย้อย100 ล้านนะครับ100วิวครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้100 วิวอยู่นะครับผม
100 วิวฮะ
อยากได้สัก900 วิวอยู่ครับตอนนี้ยังไม่ถึงครับ
โอเคครับ ต่อจากนี้หลนก็จะลงไปอาบน้ำให้ช้าง
จะลงแล้ว
ลงแล้ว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  ว่าดักแม่เลยป่ะดิ
แม่จะขึ้นไม่ได้อยากขี่หลังแม่
โอ้น้ำใสมากนะครับผม น้ำนี้อุดมไปด้วยแร่เหล็กนะ โอ้โห ฝนก็เริ่มตกปรอยๆมาแล้วนะครับ
แม่นอนลงหน่อยผมอยากขี่หลังแม่
โอ้โห
ขึ้นหลังแม่แล้ว
อู้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับโอ้โหแต่เด็กเลยครับผม แต่ขึ้นหลังแม่นะครับ
จะขี่หลังแม่ครับ
ขี้เกียจเดินนะครับขึ้นหลังแม่โอ้โหมุดแล้วครับผม โอ้โหลึกมากเลยครับ คึกครับคึก อยู่ในน้ำนี่คึกเลยครับ
ขี่หลังหน่อยแม่
จับขาควรดึงลงครับ ควรลงในน้ำด้วย โอ้โห ฝนก็ตกมาปล่อยๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะให้บุญหลายนะครับขึ้นต้นนี้ครับแล้วก็กระโดดลงมานะครับเล่นกับช้างนะครับ มันไม่ปล่อยแล้วครับมันเริ่มแรงแล้วผมนะครับ โอ้โห เขาร่มก่อนนะครับผม
ตอนนี้ฝนตกนะครับ เราต้อง
มีฝนตกอย่างแรงนะครับผมดูครับดูเมฆครับ
ใช่อย่างแรงมาก
มืดครึ้มมาแล้วครับ ทีนี้ผมก็
ไม่มันครึ้มนี่มันครึ้มแค่ตรงนี้แล้วก็แจ้งแล้วนี่
แจ้งแล้วโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นน้ำกับเพชรทองนะครับมาหลายทาย
สว่างแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำให้นะครับ
อย่าหลุด
วันนี้ผมก็รู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวนะครับ
อยาก
อยากจะลงน้ำนะครับ ลงไปไหนครับ
เอาลงไปเลยครับ
วันนี้พี่การจะไปเล่นกับทองเพชรนะครับ
ตามมาเลยครับเดี๋ยวลุงลงก่อนนะครับ
ไม่ต้องหวีครับไม่ต้องหวี
เกษตรการก็บอกว่าอยาก
เดี๋ยว ผมจะขึ้นไปตรงนู้นนะครับเห็นไหมต้นไม้
ทางการบอกว่าอยากเล่นน้ำกับทองเพชรเลย
ขึ้นไปต้นไม้แล้วก็กระโดดลงมา แล้วก็นั่งบนหลังช้างพอดี
พี่การไปเล่นกับทองเพชรแล้วนะครับ
เกษตรการบอกว่าอยากเล่นน้ำกับทองเพชรครับ
พี่การอยากเล่นกับทองเพชรแล้ว
มากอ่ะพวกหัวเขา
อันนี้ฝนตกนะครับ
เอาละครับเกษตรการ
พี่การถูทองเพชรหน่อย
ชื่อจังไหนนะ
ฮะ
ชื่อจังไหนนะ
ชื่ออย่างครับ
นั่น
การครับ
น้องกัน
เกษตรการ
ทองเพชรบอกว่าแม่ผมอยากเสียงแม่เลย
อ้าวการ อาบน้ำไปสร้างแล้วการ อ้าวอาบน้ำไปทองเพชรได้แล้ว
บอกว่าไม่ ผมไม่อยากเล่น ผมไม่อยากให้เกษตรการอาบน้ำให้
เป็นการเล่นน้ำของ
อยากเล่นกับพ่อนะครับอยากเล่นกับพ่อไหวครับ
ทองเพชรกับพี่การแล้วก็พ่อ
ทองเพชรว่าคิดถึงพ่อไหวครับ
ทองเพชรนะครับ โอ้โห
คิดถึงเกษตรการด้วย
นี่
นอนลงนอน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 ลูกพ่อ
โอ้ระวังการระวังโอ้ <laughs> พูดน้ำใส่แล้วนะครับโอ้โห เปียกหมดแล้ว อาการถูดีๆครับพี่การถูดีๆหน่อย
อยู่ข้างหลังนะครับ หน้าเข้า
ทองเพชรบอกพี่การอาบน้ำถูให้ทองเพชรหน่อยครับ
บอกว่า อาบน้ำกับเล่นน้ำฝนนะครับ
วันนี้ฝนตกนะครับ
เอา
ถูได้ครับถูได้
ถูการเข้าใกล้กัน
ได้
เข้าใกล้ทองเพชรหน่อย
เราป่วยไหมเนาะ
ฝนตกปลดปล่อยนะครับ ลงเม็ดครับ
พี่การบอกว่าเสียงอย่างเดียวนะครับนึกว่าแต่บัวบานนะครับ
อันนี้ทองเพชรนะพี่การไม่ใช่บัวบานแต่มาเสียงอย่างเดียวไม่ได้
ผมไม่ใช่บัวบานนะครับผมทองเพชรนะครับ เสียงไม่ได้นะครับ
<laughs> การล่องขึ้นทองเพชรเบิ้ง
ผมอยากเล่นกับพ่อครับ
โอ้โหทองเพชรอยากเล่นกับพ่อนะครับ
ดู
ดูเล่นละ
ดูเอาละ
ผมชนไม่เคยปาณีใครทองเพชรบอก ก็มาดิครับพี่การมาเล่นกับผมหน่อย พี่การไปเล่นกับทองเพชรหน่อยเร็ว
แม่ทองพิมบอกว่าเบาๆลูกเบาๆเบาๆลูก
ทองเพชรบอกเข้ามาใกล้ๆทองเพชรหน่อยทองเพชรอยากให้พี่การเล่นด้วย
ฝนก็ตกทองเพชรก็อยากเล่นน้ำ
ทาแป้งให้นะทาแป้งให้ทาแป้งให้
ทาแป้งก่อน
การทาแป้งกับทองเพชรนะครับ
ทาแป้งให้ทาแป้งให้
ทาแป้ง ทาแป้งให้
ถอย
นอนให้เล่นนะครับทองเพชร
เดี๋ยวมัน
คุณที่สั่งของเพจเลย
การขับทองเพชรนะ ไปขับทองเพชรได้โล โอ้โห
การ
เป็นความชนระหว่างทองเพชรกับพี่การนะครับ
เอา
ทองเพชรจะไปไหนอ่ะ
ได้ไหม เอา
ทองเพชรขึ้นละ โอ้โห
แม่ทัพพิมบอกว่า เอาอยู่ดักอยู่ดักอยู่ดักนะอยู่ดักผมนะ
ดันตูดทองเพชรแล้วพี่การระวังเป็นระวังระวังโอ้ทองเพชรล้มแล้วนะครับโอ้โห
ขึ้นเอา ขึ้นได้บ่
เอา
ขึ้นได้บ่
มาดูว่าทองเพชรจะขึ้นได้ไหมครับ ลุ้นครับลุ้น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 
อยู่ดักนะเอาอยู่ดักอยู่ดักผมนะ
ดันตูดดันตูด
อยู่ดัก อยู่ดักอยู่ดักผมไม่ดี
โอ้โหล้มแล้วครับโอ้โห กิ้งเลย
โอ้ยน้ำตกถนนมันก็ลื่น
ทองเพชรบอกพี่การอุ้มทองเพชรหน่อยครับอุ้มทองเพชรหน่อย อ่ะอึบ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  อึบพี่การ
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
ออกแรงอีกนิดออก
การอยู่อีก
นุ้ยเอ้าโอ้โหสุดท้ายก็ขึ้นมาได้นะครับ
ดู ขอเรียน ดูของเพชร
นี่กับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ
มาอีกนะครับเดี๋ยวลื่นครับ พี่การบอกว่า ดูคิดถึงพี่การนะของเพชรบอกว่าคิดถึงพี่การ
ดู ดูวิ่งไปหาพี่การไป ไปเล่นกับพี่การไประวังระวัง
อย่ามาตรงนี้
ทองเพชรบอก ทองเพชร มาเร็วมาเร็ว
อยากไปเล่นตอนนี่ อยากไปเลย
ทองเพชร อยากเล่นต่อนะครับทองเพชรอยากเล่นต่อนะครับ ดูนะครับความชุลมุนของช้างเด็กนะครับ ลงเล่นเลยอย่าง เมามันเลยพี่การลงเล่นหน่อยโอ้โหลื่นแล้ว ลื่นลงกับทองเพชรแล้ว
รถทางรักของพี่การน่ะอยู่ขึ้นจ้า
โอ้
เอาการอยู่ดาคืน
เอาขึ้นได้ไหม
การอยู่ ดา
ลุ้นลุ้นลุ้นอ่ะ1 2 3โอ้โหขึ้นมาได้แล้วโอ้ไปหาแม่แล้ว
ดู
วิ่งหาแม่ ไปแล้ววิ่งหาแม่ โอ้
นี่
ทำไมชุด
ตอนกลับมานี่เสื้อขาวนะครับ
เสื้อขาวขากลับมาเสื้อเป็นอย่างนี้ครับ
มาแล้ว
เอามาอีกแล้วทองเพชรอยากเล่นด้วย
อยากเล่นน้ำอีกแล้ว
ทองเพชรอยากมาเล่นด้วย อย่ามาน้ำผีเด้อกลางโฮมด้วยนี่
มา น้องเขาอยากไปลงแล้วนี่
สงสัยทองเพชรอยากไปเล่น อ่ะเลื่อนแล้ว เล่นสไลเดอร์แล้วสไลเดอร์ลงไป สไลเดอร์แล้ว โอ้ ท่าสไลเดอร์ของทองเพชรนี่สุดยอดเลยครับ ที่การเล่นกับทองเพชรนะครับโอ้โห
ก็น้องทองเพชรสมือเด้อน้องทองเพชรรัก
ดู
มันลื่นมันลื่น
ความชนของทองเพชรนะครับ
ลื่นไอเด็กดื้อ
ความดื้อความชนก็ทองเพชรนี่แหละ อ่ะขึ้นได้ไหมครับ
เอาอยู่ดักเอาอยู่ดักเอา
อ่ะการดันดากดันดาก
ดันดัก
เอาดันดัน เอาขึ้นแล้วขึ้นขึ้น
เราต้องดันออกข้างนะ
ระวังระวังระวัง ความชนของทองเพชรนะดูดูดูขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เราต้องดันออกข้างนะครับ ถ้าเกิดว่าดันตรงเดียวไหลครับ
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ปะ
ขึ้นเอาขึ้นเอา
ขึ้นขึ้น
เป็นกำลังใจให้พี่การ
เอา ทองเพชรขึ้นมาแล้วขึ้นมา
เอาขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหรอลุ้นขึ้นจนได้
ขึ้นแล้ว
ดูดูดูหาแม่ละ
พอ
ไม่ไหวแล้วผมไปหาแม่
ทองเพชรอย่ามาอย่ามาลูก ไปไปไป ไปไป
เธอเซแล้ว
ไปหาแม่แล้ว
เพชรบอกว่าเธอ
ไปหาแม่ไป
ผมเหนื่อยแล้วนะ
ไป
เอาเพชร มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะเร็ว
ไปทองเพชร ไปเล่นกับพี่การไป
มาเร็ว
ไปนู่นพี่การอยู่ข้างล่างนู่น
มาเร็ว
ดูพี่การดูพี่การ
ดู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 ทองเพชรเล่นกับพี่การสงสัยชอบพี่การมากนะดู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  ความชนของทองเพชรดูดู
โอ้โหลื่นอาลาเลยฮะ
ขึ้นเลยนะ
โอ้โห ลื่นอาลาเนี่ย กลัวมาก มาเร็วมาเร็ว
<laughs>
ทองเพชรไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่การไปไหนครับพี่การไปไหนแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนแล้วไปไหนกันแล้ว อ้าวทองเพชรหาย
อ้าวหาย วิ่งมาวิ่งมา
ต้นไม้ครับทองเพชร
การพูดแมสมองกลางน้ำไหมพูดมองคุณ พูดอ่ะ พูดละ ทองเพชรเล่นละ
ไม่กล้าลงมาเลย เอาขึ้นแล้ว
ดูดูดูขึ้นละดูทองเพชรขึ้นละ
เอาขึ้นแล้ว
ขึ้นไหวไหมขึ้นไหวไหมโอ้โหขึ้น้มาได้แล้ว
โอ
ดูเขาจะเล่นต่อนะครับดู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  หาเพื่อนชวนเพื่อนเล่นนะครับ
ไหวไหมทีนี้ ขาอ่อนแล้วขาอ่อนแล้ว
ไปเถอะเหนื่อยแล้วไป
ทองเพชรขาอ่อนละ
กลับบ้านเถอะ
ไปหาแม่ไป
ไปไปไปหาแม่ไป
พี่เหนื่อยแล้ว
ไปแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไป
ไปกลับบ้านไป
ไปหาแม่ไปหาแม่
ไปไปหาแม่แล้ว
โห วันนี้คุ้มครับเหนื่อยมากครับ แล้วแรงนะวันนี้ไม่อาบน้ำ เดี๋ยวไปเป็นน้ำที่ระลึก
ก็พอแล้ววันนี้นะ
ดูดูไปไปทองเพชรเล่นกับพี่การแล้วไปไปอู้อู้อู้ ทองเพชร
มาเร็ว
ดูทองเพชร
ทองเพชรจะเข้าป่าแล้วนะครับ
เนี่ยกระดูกเนี่ยนี่
ต้นบุหลายนะครับทองเพชรทองเพชร
ทองเพชรอย่ามาไปหาแม่เลยไป
เอา
ทองเพชรพอแล้ น้ำน้อย
คือสีร่องอีกพอแล้ว
ทองเพชรไม่ลงไม่ลงไม่ลงลูกไม่ลงไม่ลง
มาขึ้น
แล้วเนี่ย
ไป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 เล่นกับพี่การไปไป
พี่บุญหลายไม่มีอะไรให้กินหรอก
เอา ล่มผมไปแล้ว
ร่มของพี่บุญหลายไปแล้วค่ะ
ดู ไปหาแม่แล้วไปไปไป ทองเพชรทองเพชร
มาแล้วมา
ทองเพชรมาเร็ว
ไม่เห็นเขาอยู่เหรอวะ
ทองเพชรอยากลงเล่นอีกแล้ว
เอา สไลเดอร์ฮะสไลเดอร์ลงแล้ว
ทองเพชรเล่นสไลเดอร์คนเดียวครับ
โอ้โห
อ้าวโห
โอ้โหสนุกเขาแล้วครับ
ลื่นแล้วลื่นแล้วเอา ลื่นลงไป
ไถไป
นั่งลงไปไถเข้าไป
นั่นละ
ไป
สนุกเขาครับ
เอา
เต็มที่เลยครับ
การไปเล่นอีก
เหนื่อยแล้ว
หลน
เหนื่อยแล้ว
หลน
พี่บุญหลายลงไปเล่นน้ำได้นี่
ไหลไปลงไปเลยไป
โอ้คือ
เราถ่ายให้
มัน โอ้
อันนี้พี่ไหลก็จะลงไปเล่นด้วยนะฮะ
ไม่
ไปลงไป
มันแต่เด
ตัวเฮีย โอ้โหขึ้นแล้ว เฮ้ย เจ้าอ้วง เจ้าอ้วงทองเพชรขึ้นมาแล้ว
ให้ลงนี่ละ
ลงอีหลีอ่ะ
มื้อนี้พี่บุญหลายสิเล่นกันน้องทองเพชรละจ้ามื้อนี้จ้า
ขึ้นนะ
โอ้ยมันเปียก
ออกไหม
เดี๋ยว
มื้อนี้สิไหวบ่เนาะมื้อนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โหไล่ผมอะ มาแล้วเร็วเร็ว
ไม่ยอมพี่การ
โอ้ ไปกลับแล้วครับ โอ้โห
เอาได้มาเล่นอีกแล้วอ๋อตะเบ็ดแล้วเขายังไม่อิ่มมั้ง
เอาอีกไหม
กลับบ้านเลยครับผมว่า
ไม่ใช่ช้างเหนื่อยแล้วคนเหนื่อย
พี่การบอกว่าพี่การเหนื่อยแล้วครับ
โอ้โหเดี๋ยววันหลังมาไหมเดี๋ยวกล้วยมาด้วยเด้อ
ไปไป
เข้าใจบ่ ไอ้อ้วง ดูความสนของนางฮะดูความสนของนางฮะโอ้โหไล่พี่หลายแล้วไปแล้วครับตอนพี่หลายไปแล้วไปตอนพี่หลายไปแล้ว โอ้โห ชอบพี่หลาย สงสัยจะชอบพี่หลายครับดูวนกันตลอดเลยครับ
แล้วนี่
แหลนมาน้ำบัดดี ยศ
ยศ
เอ้า
อุ้ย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  ไปแล้วครับวันนี้ ไปหลายกลับบ้าน ไป
ไปกลับบ้าน
ไปครับผม
กลับบ้านแล้วไป
ไป สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องบุญไหลมาแววด้วยครับแล้วก็ช่อง อะไรครับ
ช่องพายทองเพชรค่ะ
พายทองเพชรนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย นะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่นด้วยใหม่นะครับผม สวัสดีครับ